สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่น่ารักกันทุกคนนะคะ Hello BCNK 38 TV ค่ะ และนี่คือรายการ BCNK Gossip TV รายการวาไรตี้ที่จะเสิร์ฟข่าววงการบันเทิงไทยและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชม ในทุกเพศทุกวัยและสไตล์ LGBTQ+ นะคะ อยู่กับ VJ โจ้นะคะ BCNK รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม 2569 บอกได้เลยนะคะว่าวงการบันเทิงนี่คือจัดเต็มแล้วก็อัดแน่นกับทุกข่าวสารวงการบันเทิง และก็ อีกทั้งยังมีเรื่องราวที่แสดงความยินดีกับคู่รักแล้วก็สู่ประตูวิวาห์ในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ข่าวที่เป็นเกี่ยวกับ DNA ที่เป็นกระแสว่าตอนนี้อักษรตัวย่อนั้นจริงๆแล้วเป็นใคร และช่วงสุดท้ายนะคะซีรีส์วายที่เราจะนำเสนอมาให้คุณผู้ชมบอกได้เลยว่า 3 เรื่อง 3 รส เต็มกันแบบโอ้โหจุใจกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นติดตามกันได้ในรายการ BCNK Gossip TV นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ในรายการของเราด้วยค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะในรายการ BCNK Gossip TV ได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่วงการบันเทิงในข่าวแรกกันนะคะสำหรับแสดงความยินดี กับนี่เลยค่ะเจ้าสาวสุดสวยนะคะอย่าง ยาย่านะคะอุรัสยานะคะที่เธอเนี่ยจัดปาร์ตี้สละโสดนะคะแล้วก็อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะก็จะเข้าสู่ประตูวิวาห์กับเจ้าบ่าวสุดหล่ออย่างมาด เข้มแล้วก็เรียกได้ว่าฝีมือการแสดงนี่ถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนเลยทีเดียวนะคะอย่างณเดชน์คูกิมิยะนั่นเองนะคะที่บอกได้เลยว่า น่ารักมากๆเลยสำหรับเจ้าสาวลุคนี้ค่ะ
ถือเป็นงานวิวาห์แห่งปีที่ทุกคนรอคอยสำหรับคู่รักซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยาเสปอร์บันด์ที่ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวคนสวยขอเช็คอินความสุขจากงานปาร์ตี้สละโสด Hen Night ร่วมกับแก๊งเพื่อนสนิททั้งในและนอกวงการบันเทิงท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและคำยินดี ในงานนี้ ญาญ่าอุรัสยา ปรากฏตัวในลุคสีขาวคลีนที่ดูสวยละมุนราวกับตุ๊กตา ออร่าความสวยของว่าที่เจ้าสาวแผ่กระจาย จนแฟนคลับต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า สวยสะกดตา โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างเรียบง่ายแต่สุดพิเศษ เน้นความสนิทสนมและเสียงหัวเราะที่เป็นกันเอง ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยออกมาเปิดใจถึงแพลนงานแต่งงานที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ถึง 3 แห่ง เพื่อเฉลิมฉลองความรักครั้งนี้ ได้แก่ จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีตามฉบับอีสานบ้านเกิดของหนุ่มณเดชน์ ประเทศนอร์เวย์ บินลัดฟ้าไปจัดงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก ที่บ้านเกิดของสาวญาญ่า กรุงเทพมหานคร งานฉลองมงคลสมรสสุดยิ่งใหญ่ ที่จะรวบรวมคนดังทั่วทั้งวงการมาร่วมยินดี การจัดปาร์ตี้สละโสดในครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่างานแต่งงานที่ทุกคนเฝ้ารอใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เตรียมล้างตา รอดูความอลังการของวิวาห์แห่งปีคู่นี้ได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าคู่นี้นะคะทำเอาแบบว่าแฟนคลับนี่คือรอแล้วรออีกนะคะ สุดท้ายก็เข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะ แล้วก็สละโสดกันอย่างเรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ติดตามคู่นี้กันไว้ดีๆนะคะ ว่าทายาทที่ออกมาที่จะมีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆเนี่ยนะคะว่าจะออกมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะของคู่รักนะคะอย่างญาญ่าแล้วก็ณเดชน์นะคะ ก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เอาล่ะ เรามาต่อกันที่ประเด็นข่าวที่ 2 ของวงการบันเทิงกันนะคะสำหรับ เอส กันตพงศ์นะคะที่ตอนนี้นะคะ เธอก็ตอบแล้วนะคะว่าปมพระเอกดัง ซึ่งรู้นะคะว่าลูกเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกตัวเองด้วยซ้ำไป
กลายเป็นประเด็นร้อนที่เหล่านักสืบโซเชียลตามขุดไม่หยุดสำหรับข่าวลือ ดาราระดับพระเอกเพิ่งรู้ว่าลูกไม่ใช่ลูกตัวเอง หลังเมียคลอดแต่แม่พระเอกสงสัย จนนำไปสู่การตรวจ DNA ซึ่งหนึ่งในรายชื่อที่ถูกโยงอย่างหนัก คือพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจสัมภาษณ์พิเศษกับเพจมาดามเมาส์เป็นที่แรก เพื่อเคลียร์คัดทุกประเด็นอักษรย่อที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ เอสกันตพงศ์ยืนยันผ่านเพจมาดามเมาส์ว่า ตนเองไม่ใช่คนเล่นโซเชียลมีเดีย โดยมีผู้จัดการดูแลให้ทั้งหมด จึงไม่ทราบข่าวนี้มาก่อน จนกระทั่งมีผู้ใหญ่ทักถาม สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือสภาพจิตใจของคนในครอบครัว โดยเฉพาะคุณแม่ ที่เอสเผยว่าคุณแม่เครียดมาก สายเข้าไม่หยุดจนต้องแอบไปคุยโทรศัพท์ในห้องทานข้าว ขณะที่ทางผู้จัดการส่วนตัวก็พยายามกรองข่าว เพราะไม่อยากให้เอสเครียด เนื่องจากอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากอาการป่วยเกี่ยวกับหัวใจ เอสยังให้แง่คิดที่น่าสนใจว่า ตนเองไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวใคร ปกติสนใจแต่ข่าวการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ส่วนเรื่องอักษรย่อที่โยงมาถึงตนนั้น เอสทิ้งท้ายอย่างอารมณ์ดีว่า คนที่จะรู้ลึกกว่าผมคือพี่เอศุภชัยครับ
เอาละค่ะ และในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เราได้บอกกันไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการแล้วนะคะว่า เรามีซีรีส์วายที่เข้มข้นและเป็นกระแสและฮอตที่สุดในปี 2026 บอกได้เลยว่า โอ้ my god จัดเต็มกันแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ แนะนำซีรีส์ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็คือช่วงแนะนำซีรีส์นะคะ ที่เราเนี่ยได้ไปคัดสรรเนื้อหาเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าโอ้ย ใครที่รับชมไปแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย แต่ถ้าใครยังไม่รับชมไปรับชมเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์วายที่เป็นกระแสและฮอตอยู่ณตอนนี้ และติดเทรนด์เป็นอันดับหนึ่งของคู่จิ้น และเป็นซีรีส์วายที่เรียกได้ว่าเผ็ดมันดุเดือดกันเลยทีเดียว กับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ลูกพีชทานสดนั่นเอง เอ๊ะ จะว่าไปแล้วลูกพีชทานสดมันเป็นยังไงเนาะสำหรับซีรีส์วายเรื่องนี้ ต้องไปรับชมใน VTR พร้อมกับเนื้อหารายละเอียดของซีรีส์เรื่องนี้กันได้เลยค่ะ
กลายเป็นข่าวฮอตที่ฮิตกระแสในช่วงปี 2026 กับซีรีส์เรื่องลูกพีชทานสด สำหรับเนื้อหาเรื่องนี้เกี่ยวกับการหวนคืนวงการในรอบปีของ Peach Lover เจ้าของ Account เสี่ยว 18 บวก ยอดนิยมระดับตำนานทำเอาโปแฟนคลับผู้คลั่งรักอีกฝ่ายมานาน ได้กลับมาใจเต้นแรงอีกครั้ง แถมครั้งนี้ Peach Lover กลับมาพร้อมข่าวสำคัญ ในการประกาศตามหาลูกพีชผล ที่จะให้เขาได้ทานสดแบบหวานฉ่ำออกกล้อง แฟนคลับตัวยงจึงไม่รอช้า รีบยื่นใบสมัครอย่างไว เมื่อในที่สุดก็จะได้มีโอกาสเห็นหน้าคนที่ใจใฝ่ฝันถึง แม้จะในฐานะผู้ร่วมงานบนเตียงก็ตาม แต่ใครจะคาดคิด ทั้งๆที่ฝึกซ้อมงานบนเตียงด้วยกันมาก็ตั้งหลายหน นอกจากจะไม่ได้ลงสนามจริงกันสักทีแล้ว การได้สัมผัสกับตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน ยังทำให้พวกเขาแทบขาดกันไม่ได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะชัดเจนขึ้นเมื่อไหร่ หรือทั้งคู่จะเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานตลอดชีวิต ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ได้นักแสดงถือเป็นหัวใจสำคัญของเรื่อง โดยเฉพาะคู่ของกินิวัฒน์และภูมิณัฐภาสที่ถ่ายทอดความสัมพันธ์แบบไม่สมดุลได้อย่างน่าเชื่อถือ ฝั่งหนึ่งคือคนที่คุมเกม มีประสบการณ์ และรู้จักการแสดงต่อหน้ากล้อง อีกฝั่งคือความสด ความจริงใจ สำหรับซีรีส์เรื่องลูกพีชทานสด Peach Lover the Series เป็นซีรีส์ BL ที่เลือกเล่าเรื่องในโทนผู้ใหญ่ กล้าตั้งคำถาม และใช้ความสัมพันธ์เป็นเครื่องมือในการสำรวจด้านลึกของมนุษย์ เหมาะกับผู้ชมที่ต้องการมากกว่าแค่ความฟิน แต่อยากเสพเรื่องราวที่จริง เจ็บ และสะท้อนความเป็นมนุษย์อย่างตรงไปตรงมา ในซีรีส์ลูกพีชทานสด Peach Lover the Series เริ่มออนแอร์แล้ว โดยเวอร์ชัน uncut ฉายทาง iQIYI ทุกวันอังคารเวลา 20 นาฬิกา ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2569 และฉบับเต็มทางช่อง 9 กด 30 ทุกวันอาทิตย์เวลา 23 นาฬิกา เริ่ม 1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะโอ้โหบอกได้เลยนะคะว่าจัดเต็มทุกครบรสกันเลยทีเดียวนะคะ3เรื่อง3ประเด็นนะคะก็วันนี้บอกได้เลยว่าเข้มข้นกันแบบความแซ่บความแบบสะเทือนวงการบันเทิงที่แบบต้องเขย่าจอกันให้ดุเดือดกันไปเลยนะคะเอาเป็นว่าเรื่องซีรีส์ในเรื่องลูกพีชทานสดนะคะก็ไปหารับชมกันได้นะคะทุกวันอังคารนะคะเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปทาง MCOS นะคะหมายเลข 30 หรือช่อง 9 นั่นเองนะคะแล้วก็ uncut นะคะก็ติดตามได้ทางiQIYI นั่นเองนะคะแอปพลิเคชันสีเขียวนะคะก็ไปติดตามดูกันได้นะคะย้อนหลังกันแบบ uncut exclusive แบบว่าเผ็ดกันดุเดือดกันเลยทีเดียวในซีรีส์เรื่อง ลูกพีชทานสดนั่นเองนะคะและนี่ก็คือข่าวที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมทั้ง 3 ประเด็นนะคะสามารถติดตามได้นะคะในรายการ BCNK Gossip TV ติดตามได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มนะคะทั้งในบ้านดำแล้วก็บ้านแดงนะคะเอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วจริงๆนะคะพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์นะคะเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปติดตามกันได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ในรายการของเรากันด้วยแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะคะวันนี้ VJ โจและรายการ BCNK Gossip TV ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอให้มีความสุขตลอดไปในช่วงปี 2569 นะคะสวัสดีค่ะ